สวัสดีครั
สวัสดีครับเต้นครับ
บ เชนครับ
วันนี้เราสองคนไม่ได้มาเป็นองครักษ์ให้เจ้าหลวงนะครับ แต่พวกเรามา
เรามาเป็นองค์บากครับไม่ใช่ เราสองคนนะครับมาเป็นตัวแทนของศิลปินนักแสดงนะครับ ร่วมกับสมาคมนักข่าวบันเทิง และกองทัพอากาศครับ เพื่อมามอบผ้าห่มให้กับ
ชาวอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี
แม่แห่และต้องขอบอกว่าพอสองหนุ่มองครักษ์เชนเติ้ลถึงที่ว่าการอำเภอเขมราฐจุดแจกผ้าห่มที่แรกปุ๊บก็ได้เสียงกรี๊ดสนั่นจากแฟนละครทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยทีเดียวทำเอาเชนเติ้ลถึงกับปลื้มใจ ยิ้มแก้มปริไปเลยค่ะแม่แห่นอกจากสองหนุ่มแล้วเมื่อวานนี้ยังมีเหล่าศิลปินดาราอีกนับสิบไม่ว่าจะเป็นสาวตองภัครมัยห้าหนุ่มวงไอ้น้ำสาวเมี่ยงอติมาสาวแอมศิรประภาสาวเอมณีรัตน์มนต์สิทธิ์คำสร้อยปีเตอร์โฟร์ดิฟายและเหล่านักแสดงจากวงเรื่องสังทอง ที่ต่างมาร่วมด้วยช่วยกันแจกผ้าห่มช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวปีที่ 2 ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะแม่แห่ว่าแต่สองหนุ่มเธอได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆล้นหลามขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ดีมากครับดีมากดีมาก
ดีเกินคาดเลยครับ
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่
ใช่ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับ
ที่ให้โอกาสแล้วก็ขอบคุณทุกๆคน
แล้วน้องๆที่นี่เป็นไงบ้าง เห็นแล้วแบบ
น้องๆนี่เป็นยังไงบ้าง
อ้าวเยี่ยมเลย
อ้าวเงียบเลย น่ารักไหม
น้อง น้องน้องน่ารักครับ
เออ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 เดี๋ยวนะ
แป๊บ ค่ะ
รักใคร